วิดีโอ คลิป แอนิเมชันอะไรต่างๆ
การที่เด็กได้เห็นภาพเนี่ยมันจะช่วยให้เด็กจำได้ดีที่สุด
ทำเองก็ได้คิดซะว่าสอนแล้วเขาเป็นรูปของเรา
โฟกัสเรื่องของการประยุกต์ใช้งานนะครับ
ทำให้เขาดู นะครับแล้วก็ดูว่าทำ
ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ปฏิบัติงานจริง
ให้เราคิดถึงสถานการณ์การเป็นจริง
เป็นโค้ชนะคะ
จะเน้นให้นักเรียนเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นได้กล้าพูดกล้าทำ
สร้างสถานการณ์ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยสามารถออกแบบการทดลองหรือออกแบบกิจกรรมที่ ตอบโจทย์หรือเงื่อนไขที่ครูสร้างมาได้
กระบวนการกลุ่มอย่างมีส่วนร่วมก็มีการบูรณาการในเรื่องของ STEM
Active Learning นะครับ
ลงมือปฏิบัติงานจากชิ้นงาน
Brain Based Learning
ผมจะศึกษาเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีในอนาคต
บูรณาการการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning
รูปแบบการสอนผมจะเน้นที่ คำสั่งพื้นฐาน นะครับ
เน้นลงมือปฏิบัติ ภายใต้การทำงาน ที่มีความปลอดภัยนะครับ
แรงจูงใจเพื่อเข้าสู่เป้าหมาย
การทดสอบหรือการทำรายบุคคลการตรวจสอบรายบุคคล
นะครับแล้วก็การจัดการเรียนสอนเนี่ยเราจะเป็นแบบ active learning ก็คือให้เด็กได้ปฏิบัติอยู่ตลอด
สำหรับเทคนิคการสอนผมนะครับก็คือ พยายามให้เด็กเขาได้ทำชิ้นงานทำโปรเจกต์
การ จัดกิจกรรมนะให้มีความหลากหลาย โดยงานที่เห็นได้ว่ามันจะมีกลุ่มอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 กลุ่ม
ให้ความมั่นใจกับนักเรียนว่าในคลาสนี้ที่คุณเรียนไปเนี่ยนักเรียนจะสามารถนำไปประกอบอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน
อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นนะครับเนื่องจากนักเรียนชั้นปช.1 เนี่ยเป็นนักเรียนที่ เข้ามาศึกษาใหม่นะครับก็ยังไม่มีพื้นฐานนะครับในด้านของการใช้เครื่องมือนะครับ
เทคนิคการสอนนะครับผมจะใช้สอนแบบสาธิตนะครับเพื่อให้นักเรียนได้ รู้วิธีการต่างๆในการปฏิบัติ
จะนำสื่อที่น่าสนใจแล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันทั้งห้องให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม